ส่วนมากนะครับ เวลาถอดหัวพิมพ์ออกมาแล้วนะครับ จะใส่กลับไม่ถูกนะครับผมขั้นตอนนี้นะครับ อันนี้ผมจะไม่ได้สอนซ่อม ผมจะสอนถอดและใส่หัวพิมพ์ให้ถูกต้องนะครับผม ก่อนอื่นต้องถอดปลั๊กออกทุกครั้งปิดเครื่องแล้วถอดปลั๊กออกนะครับผม เดี๋ยวผมจะถอดตัว หัวพิมพ์ออกก่อนนะครับผม ในหลายๆคลิปผมก็จะบอกเวลาเราปิดเครื่องใช่ไหมครับเนี่ยตลับมันจะล็อกตัว ล็อกตลับไว้มันจะขยับไม่ได้นะครับผม นี่ครับจะมีเดือยอยู่ตรงนี้ทุกครั้งที่ผมจะบอกไว้นะครับ เดือยตรงนี้นะครับ ดันเข้าไปนะครับ ขยับออกมาได้นะครับ ผมขยับให้มันอยู่ช่องว่างนี้นะครับ ผมนี่ดูนะครับ อันนี้จะสอนแบบละเอียดเลยนะครับ ผมถึงจะมีคนคอมเมนต์แค่คอมเมนต์เดียวผมก็จะทำคลิปให้ดูนะครับ ผมแต่ถ้ามีประโยชน์ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะครับ ผม จากนั้นนะฮะ อันนี้คือตัวล็อกสายนะครับ ผม ถอดน็อตออกมานะครับ ผม ดันนะครับ ดันไปทางนี้นะครับขวามือเรานะฮะ นี่นะครับ จากนั้นนะครับ ผมถอดฝาครอบ สายนะครับ คือตัวนี้นะครับ ผม เนี่ยฝาครอบสายแพรนะครับ มันจะมีร่องนะฮะเนี่ยเสียบใช้ไขควงปากแบนนะครับ เสียบเข้าไปตรงๆนะครับ ผม เสียบเข้าไปเห็นไหมครับ เสียบเข้าไปแล้วบิดนะฮะพอบิดเนี่ยมันก็จะหลุดออกมานะครับ ผม พอหลุดออกมาปุ๊บนะครับ จากนั้นนะฮะ ให้เราทำการถอด ตัวตลับ ข้างหลังจะมีล็อกจะมีเดือยอยู่นะครับ ผมนี่ฮะ หรือใช้ปลายนิ้วก็ได้นะครับ ผมปลายนิ้วเราก็ได้นะครับ กดแล้วยกขึ้นนะครับเนี่ยจะมีเดือยตรงนี้ครับ ผมเวลาเรากดปุ๊บมันก็จะหลุดขึ้นมาได้นะครับ ผม จากนั้นนะครับ ผมให้เราถอดตัวรับตลับนะครับ มันจะมี เดือยด้านข้างนะครับ ตัวล็อกด้านข้างอยู่นะครับ ผม เนี่ยให้เราใช้ไขควงปากแบนนะครับทิ่มเข้าไปนะครับ ด้านข้างนะครับ ผมแล้วใช้มือหนึ่งนะครับ เนี่ยดันขึ้นเห็นไหม ดันขึ้นสังเกตเดือยตรงนี้ฮะตรงไปนิ้วชี้ผมใช่ไหมเราดันขึ้นนิดนึงนะครับ ผมจากนั้น เราใช้ อีกมือหนึ่งประคองไว้แล้วก็มาทิ่มอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมเนี่ยแล้วก็ยกขึ้นได้เลยนะครับ ผม เนี่ยมันจะมีเดือยสองฝั่งเนี่ยครับเห็นปะเวลาเราทิ่มปุ๊บเราใช้มือยกขึ้นพอที่ฝั่งนี้ปุ๊บมันก็จะยกขึ้นได้นะครับ ผม จากนั้นนะครับ ผม ให้ถอดหัวพิมพ์นะครับถอดน็อตหัวพิมพ์นะครับ จะมีน็อตสามตัวนะครับ ผม เรามองเห็นอยู่แล้วนะฮะ เนี่ยมันจะมีน็อตนะครับผม หนึ่งตัวนะครับผม สองตัวนะครับผมแล้วก็ตัวที่สามนะครับผม เพื่อที่จะทำการถอดหัวพิมพ์นะครับผม จากนั้นนะครับ เราก็ ผมจะใช้ทิชชู่นะครับผม จับตรงหัวพิมพ์แล้วยกขึ้นมานะครับเพื่อที่ไม่ให้มันลื่นนะครับสังเกตเวลาผมยกขึ้นมาผมจะเอียงเห็นไหมครับเอียงขึ้นมาเพราะสายแพรมันอยู่ด้านล่างนะครับผมพอเอียงขึ้นมาเนี่ยนะครับผม ปลายนิ้วปลายนิ้วหนึ่งของเราตัวนี้นะครับผม ดันตรงนี้ฮะ ดันนิดนึงให้มันเข้าช่องเห็นไหมครับแต่ระวังสายสายนี้หลุดนะฮะสายนี้นะระวังให้ระวังหลุดนะครับผมเราดันนิดนึงนะฮะเห็นปะดันปุ๊บมันจะโผล่มาฝั่งนี้ได้เห็นไหมครับมันจะยาวขึ้นเห็นไหมฮะแล้วก็ถอดนะครับผม เห็นไหมถอดออกนะครับเวลาใส่กลับนะครับผม เวลาใส่กลับเนี่ย เพื่อนสมาชิกนะครับที่ถามมาใส่กลับไม่ได้นะครับคือเหมือนว่ามันสั้นนะครับเนี่ยมันสั้นมันใส่ไม่ถึงมันจับไม่ได้เห็นไหมฮะเนี่ยมันใส่ไม่ถึงมันสั้นไปนะครับผมเวลาใส่กลับนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆ เวลาเราจะใส่กลับนะครับผมเนี่ย สายเราดูนะครับมันโค้งลักษณะนี้นะครับผม เนี่ย แล้วก็ดันเหมือนเดิมดันเนี่ยใช้นิ้วนะฮะเนี่ย ดันลงไปนะครับผมค่อยๆนะครับผมไม่ไม่ต้องดันแรงแต่ตัวนี้จะหลุดนะฮะ เนี่ยเราดันให้มันโผล่ขึ้นอย่างเงี้ยฮะเห็นไหม เห็นอันโผล่ขึ้นอย่างเงี้ยครับผม จากนั้นนะฮะ เนี่ย เราก็ใส่นะครับเห็นปะ สายแพรหัวพิมพ์ เห็นไหมพอเราใส่แน่นนะปุ๊บนะครับ เนี่ยเราก็จับจับเส้นนี้นะครับไม่ใช่เส้นนี้นะเดี๋ยวดึงแล้วหลุดจับเส้นสายแพรหัวพิมพ์นะครับดึงกลับมาเห็นไหมฮะ เบาๆนี่ครับ มันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ เนี่ย เนี่ยอ่าดูดูอีกรอบนะครับผม เนี่ยเวลาผมถอดอย่างเงี้ยผมจะเอียงขึ้นมาฮะใช้ปลายดันนะครับผม หงายขึ้นนะครับผม แล้วก็ ถอดนะครับผม เวลาใส่กลับทุกครั้งนะครับระวังนะครับอย่าให้ชื้นอย่าให้อย่าให้เลอะน้ำหมึกนะครับถ้าเลอะถ้าชื้นเช็ดให้แห้งนะครับผม เวลาเราจะใส่กลับเราก็ดูเนี่ยสายให้มันอยู่ลักษณะนี้เห็นปะ อยู่ลักษณะนี้นะฮะแล้วก็ดัน ครับ เนี่ยดันตรงนี้ฮะเข้ามา แล้วก็พลิกขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ เนี่ย จากนั้นก็ เนี่ยดึงดึงนะฮะ ดึงเบาๆนะครับผม แล้วก็จัดหัวพิมพ์ให้เข้าที่ เห็นไหมครับจากนั้นก็ ใส่น็อตนะครับผม น็อตเนี่ยใส่พอตึงๆมือพอนะครับอย่าหมุนแน่นนะครับถ้าเราหมุนแน่นมากนะครับผมเดี๋ยวตัวล็อกตัวนี้มันจะแตกนะครับแตกปุ๊บมันจะทำให้น้ำหมึกไหลเข้าผสมกันทั้งสี่หัวนะครับผม ขันพอตึงๆมือก็พอนะครับผม พอมันตึงมือก็ปล่อยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ตัวรับ นี่นะครับ กดลงไป นะครับจากนั้นก็ใส่ตัวรับ ตัวปิด มันจะมีช่องเสียบเห็นไหม ช่องเสียบเนี่ย เนี่ยดันเข้าไปนะครับดันเข้าไปตรงๆแล้วก็กดลงเพื่อให้ตัวนี้มันล็อกเนี่ยเพื่อให้ตัวนี้มันล็อกนะฮะเห็นปะเราดัน แล้วกดลงดูดูผมใส่นะ อ่ะรอจัดเรียงสายดีแล้วเห็นไหม เนี่ย ปึ๊บ ผมดัน เห็นไหมฮะ ดันแล้วกดลงนะดันแล้วกดลงมันจะมีช่องใส่ด้านข้าง เนี่ย นะครับผม จากนั้นเราก็ใส่ตลับหมึกเข้าไปนะครับผมเราก็เรียงตามสีอยู่แล้วนะมันใส่ไม่ผิดอยู่แล้วเพราะว่า อ่าสายน้ำหมึกมันเรียงตามสีอยู่แล้วว่าสีไหนอยู่ฝั่งไหนนะครับ เห็นไหม เนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับแล้วก็ ฝาครอบ จากนั้นก็ไขน็อตนะครับผม ที่เราถอดออกมานะครับเป็นน็อตปิด เห็นไหมครับง่ายๆนะครับ เนี่ยไม่ยุ่งยากนะฮะ เนี่ยตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในการ ใส่หัวพิมพ์นะครับผม ดูแบบนี้ก็ค่อยๆทำนะครับอย่าไปใจร้อนนะครับผม ค่อยๆทำค่อยๆใส่แล้วมันใส่ไม่ยากนะครับแค่เรามีเทคนิคเฉยๆนะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับขอแค่มีคนเม้นเข้ามานะครับว่ามีปัญหาตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอให้ดูนะครับผม เพื่อนสมาชิกจะได้ไม่ต้องอะไรที่มันทำเองได้ครับจะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในภาวะเศรษฐกิจที่มันไม่ค่อยดีนะครับผมก็สามารถเข้ามาสอบถามได้นะครับผมแค่ผมขอแค่คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ก็พอนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปให้ดูนะครับผมขอบคุณมากครับ